สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO Fund Day นะคะ อยู่กับดิฉันพนภาพ่อปุณขำและคุณธนพลบำรุงพงศ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะกับประเทศอินเดีย เดี๋ยววันนี้คุณธนพลจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ต้องกล่าวถึงก่อนนะคะว่าปีนี้เนี่ยประเทศอินเดียถือว่าเป็นประเทศที่มาแรงมากๆเลยนะคะ
อืม
ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นเรามองว่าเอ้ยเหมือนจะเริ่มย่อแล้ว แต่ก็ยังไม่ย่อนะก็กลับขึ้นมาใหม่
อ่ะ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจของประเทศบ้านเขานะคะแต่ต้องถามคุณเต้นิดนึงก่อนนะคะ
อืม
ว่าตัวเลข จี ดี พี ที่เขาประกาศออกมาเนี่ยโตเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะได้ฮะสำหรับตัวอินเดียนะครับก็ต้องบอกว่าอินเดียจริงๆเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าโดดเด่นไม่แพ้ประเทศอื่นเลยนะเราจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะสำหรับคนไทยแต่อินเดียเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเทศที่เรียกว่าล่าสุดเนี่ยประชากรเขาแซงจีนไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะ พันสี่ร้อยล้านต้นๆ
พันสี่ร้อยล้านคนค่ะ
นะครับแต่ถามว่านอกจากนี้เนี่ยมีด้านไหนอีกที่อินเดียโดดเด่นนะฮะเดี๋ยวขอเป็นสไลด์หน้าต่อมาเลยครับนะหน้านี้เนี่ยคือตัว จี ดี พี ปีที่แล้วของอินเดียแล้วก็ประเทศอันนี้เนี่ยผมเลือกมาเป็น top สิบได้นะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งแน่นอนนะครับเป็นคนพี่ใหญ่อเมริกา
อืม
นะอันดับสองจีนอันดับสามญี่ปุ่นอันดับสี่เยอรมันอันดับห้าอินเดีย
ค่ะ
นะอินเดียเนี่ยแซงอังกฤษแซงฝรั่งเศสแซงรัสเซียนะครับเป็นประเทศที่เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวเร็วมาก นะฮะในขณะเดียวกันการเติบโตในอนาคตเนี่ยก็ยังสูงอยู่
อืม
นะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับถ้ามาดูในปีหน้าเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลจาก ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะขอเป็นหน้าต่อมาที่เป็นแผนที่โลกนะครับอันนี้เนี่ยผมจะเน้นไฮไลท์เฉพาะประเทศที่มีการเติบโตสูงๆมานะ
ค่ะ
สีเขียวสดๆเนี่ยอันนี้คือ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสีเขียวเข้มเนี่ยคือ หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะเห็นได้ว่าเขียวเข้มเนี่ยจะมีอยู่เวียดนามอินเดียแล้วก็ประเทศในแอฟริกาเลย
ค่ะ
นะส่วนเขียวสดก็จะเห็นว่าเป็นพวกจีน
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยเห็นได้ว่าอินเดียนอกจากโตดีแล้วเนี่ยเขายังรักษาการเติบโตแบบ หกเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ แนวโน้ม จี ดี พี อินเดียเนี่ยปรับขึ้นในขณะที่จีนตอนนี้ปรับลงนะคุณแนน
ค่ะ
จีนเจอนี้เจอพวกอะไรนะปัญหาอสังหาเข้าไป
อา ใช่ค่ะ
ส่วนอินเดียเนี่ยเขาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเนื้อหอม
อืม
นะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวมีเนื้อหอมมีอะไรบ้าง
อ่า กำลังจะถามคุณเต้เลยว่าเศรษฐกิจอินเดียนี่ที่เขาโตเนี่ยโตมาจากอะไรบ้างคะ
อ่ะมาทีนี้เรามาดูกันนะฮะหน้าต่อมานะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาขออีกหน้าหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเขาย้อนกลับมาหน้านี้นะโอเคหน้านี้เนี่ยเป็นตัว จี ดี พี ล่าสุดของอินเดียนะครับ
ค่ะ
quarter เขาเนี่ยเขาจะเรียกขยื่นกว่าไทยหน่อยหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดมองเป็นรายไตรมาสแล้วเนี่ยไตรมาสสองเนี่ยเดือนเมษายนถึงมิถุนายนเนี่ยอินเดียโตได้ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับถามว่า เจ็ดจุดแปด เนี่ยเขาเรียกว่าดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ตลาดเนี่ยมองไว้เจ็ดต้นๆนะแต่ว่าต่อจากนี้เนี่ย quarter ต่อมาเนี่ยอาจจะเหลือหกกลางๆเลยแนวนี้
ค่ะ
นะครับถามว่าอินเดียเนี่ยโตดีเพราะอะไรบ้างภาคบริการเขาโตดีมากคุณแนน
อืม
นะลองลงมาพวกภาคการเงิน ภาคอสังหา
ค่ะ
ก็คือโตแบบแทบทุกด้านนะถ้าโตต่ำตอนนี้ก็เป็นแบบส่งออกจะโตต่ำหน่อยเพราะว่าเจอเรื่องของ
อืม
global
ค่ะ
เข้าไปนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยการเติบโต จี ดี พี ของอินเดียเนี่ยถือว่าสูงมาก
อืม
นะเดี๋ยวย้อนกลับไปหน้าตะกี้หน่อยนึง
ค่ะ
นะครับก็นอกจากนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของ economic เรื่องของ growth ที่เขาโดดเด่นแล้วเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีนี่เขาก็ไม่แพ้คนอื่นนะฮะ
อา ใช่ค่ะ
ล่าสุดนะครับก็เป็นประเทศที่สี่นะที่ส่งยานไปเยือนดวงจันทร์ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าออกเสียงแบบสำเนียงไทยๆนะครับก็จันทรายานหมายเลขสาม
ค่ะ
นะก็ไปแตะพื้นผิวดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ส่งตัวยานออกมาสำรวจพื้นผิวเนี่ยก็เพื่อดูว่าในอนาคตเนี่ยดวงจันทร์เนี่ยก็สามารถอยู่หรือว่ามีแร่ธาตุอะไรที่มาพัฒนาได้ก็ว่าเป็นประเทศที่สี่ไม่แพ้ประเทศหลักๆอย่างทางจีนสหรัฐหรือว่ารัสเซียรัสเซียนี่เขาส่งไปในยุคโซเวียตนะ
ค่ะ อืม
อินเดียเป็นประเทศที่สี่ก็ถือว่าประมาทไม่ได้
ค่ะ
นะในด้านของเทคโนโลยี
อืม รู้สึกว่าอินเดียเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่คุณเต้กล่าวไปตอนต้นนะว่าเนื้อหอมนะว่าต่างประเทศเนี่ยก็รุมเข้ามาเหมือนกับว่าใช้ประเทศเขาเนี่ยเป็นฐานการผลิตพวกกลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช่ไหมคะ
อืม อืม อ่าใช่
อืม
ก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าใครที่ทะเลาะกับจีเอ้กับสหรัฐเนี่ยอย่างจีนเนี่ย
อืม
บริษัทไหนที่อยากลดความเสี่ยงฐานการผลิตใหม่มีอยู่สองที่
ค่ะ
คือเวียดนามกับอินเดีย
อา
สองที่นี้นะครับและอินเดียเนี่ยค่อนข้างมีความได้เปรียบตรงที่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างมีความชำนาญ
อืม
แล้วก็บริษัท
ค่าแรงถูกด้วย
อ่าค่าแรงถูกแล้วบริษัทเทคต่างๆเนี่ยมีรากฐานอยู่อินเดียค่อนข้างเยอะ
อืม
นะอย่าง iPhone รุ่นใหม่สิบห้าก็จะมาจากอินเดียด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ทีนี้เราฟังด้าน ด้านดีกันไปแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราลองมาดูปัจจัยความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อกันบ้าง เพราะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมของอินเดียมันเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ
อืม
หลังจากนี้เรายังมองว่าเงินเฟ้ออาจจะมีความเสี่ยงปรับตัวขึ้นต่ออีกไหมคะ
อ่ะนะฮะสำหรับตัวเงินเฟ้อของอินเดียเนี่ยก็ต้องบอกว่าคงยังไม่รีบลงเร็วๆเนี่ยนะเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูข้อมูลจากทางของฝั่งอินเดียเนี่ยทางแบงก์ชาติเนี่ยเขามองว่าก็จะปรับลงได้คือตอนช่วงเดือนตุลาคม
ค่ะ
ถามว่าตรงนี้เนี่ยมาจากอะไรนะครับหลักๆคือมาจากผลของพวกราคาอาหารและพลังงานนะอย่างรู้กันราคาพลังงานตอนนี้กลับมาแปดสิบกลางๆแปดห้า แปดหกแล้วราคาน้ำมันนะครับก่อนหน้านี้อินเดียค่อนข้างได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ต่ำมาเยอะ
อืม
นะเพราะว่าเอาราคาตัวนะน้ำมันรัสเซียมาใช้
ค่ะ
นะแล้วก็ตัวของอาหารเนี่ยเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาประเทศหลายประเทศในโลกเลยแล้วกันเจอภัยธรรมชาติ
อืม
นะอย่างล่าสุดสหรัฐก็เพิ่งโดนเข้าไป
ค่ะ
นะครับจีนก็โดนไปแล้วจริงๆอินเดียก็โดนเหมือนกันก็ทำให้ราคาอาหารเพิ่มมา
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างตัวของสงครามยูเครนรัสเซียอันนี้เนี่ยก็ทำให้ทางอินเดียเนี่ยเขามีการงดส่งออกข้าวบางประเภทด้วยเหมือนกันนะซึ่งรัฐบาลเขาเนี่ยก็พยายามคุมอยู่ส่วนในมุมของแบงก์ชาติเนี่ยถามว่าเขาจะมีการขึ้นดอกเบี้ยไหมนะแบงก์ชาติบอกว่าเขาคงไม่ขึ้นแต่คงต่อไป
อืม
และว่าอีกสักปีหน้าเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยลงได้
ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ประชุม จี ยี่สิบ สักนิดนึงค่ะ
อ่ะนะฮะแล้วก็อันนี้นะฮะอันนี้เนี่ยประชุมกันช่วงสุดสัปดาห์นี้นะเก้าถึงสิบกันยานะครับ
ค่ะ
จี ยี่สิบ ที่อินเดียนะธีมของเขาคือ One Earth One Family One Future
ค่ะ
นะครับก็คือเขาจะเน้นคุยกันเรื่องว่าเทคโนโลยีพลังงานสะอาดเศรษฐกิจโลกจะทำยังไงต่อแต่ละประเทศเนี่ยจะช่วยเหลือกันยังไงได้บ้างซึ่งอันนี้เป็นธีมหลักที่เขาจะคุยกันนะครับแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ย จี ยี่สิบ ตอนนี้มีจีนเปลี่ยนคนนะตอนแรกเนี่ยบอกจะเป็นท่านสีจิ้นผิงมาตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นหลี่เฉียง นะก็เป็นส่งเบอร์สองมาแทนก็พอได้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็คงไบเดนก็มาซึ่งแน่นอนไบเดนกับอินเดียก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วโมดีก็ไปเยือนอเมริกา
ไปเยือนค่ะ
คราวนี้เดือนนี้ก็ไบเดนก็มาเยือนอินเดียนะแล้วเดี๋ยวไบเดนเสร็จที่อินเดียก็จะไปต่อเวียดนามแวบหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมอง positive ต่อประเทศในโซนนี้นะว่าความสัมพันธ์เนี่ยกับสอง
อืม
ขาใหญ่แล้วกันนะจีนกับสหรัฐ
จะเริ่มดีขึ้นค่ะ
อ่ะสองประเทศนี้ยังค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็มองว่าเศรษฐกิจอนาคตเนี่ยก็น่าจะยังค่อนข้างไปต่อได้ นะถามว่าตอนนี้เนี่ย ธีมเราเป็นยังไงนะครับถ้าเป็นทางอินเดียเนี่ยเราจะเชียร์เป็นทางของกอง เค เอฟ อินเดียของทางกรุงศรี นะฮะส่วนทางตัวของเวียดนามเนี่ยเราเชียร์เป็นตัวของ Principal วี เอ็น อี คิว นะของทาง Principal เรามองว่าสองประเทศนี้เนี่ยนอกจาก จี ดี พี เติบโตดีแล้ว เรื่องความสัมพันธ์เรื่องการค้าขายเนี่ยก็ไม่มีปัญหา นะครับดังนั้นเนี่ยมองว่าความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างต่ำนะการเติบโตสูง valuation อาจจะเขาเรียกว่ามองในมุมนึงอาจจะสูงแต่ถ้าเกิดมองในอดีตเนี่ยตรงนี้เนี่ยพอชดเชยกับ growth ที่สูงแล้วมันอยู่แค่ประมาณค่าเฉลี่ย
อืม
นะดังนั้นก็มองเป็นสองประเทศที่ลงทุนได้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณธนพลบำรุงพงศ์ที่มาแนะนำภาพรวมการลงทุนกันในวันนี้ค่ะแล้วก็ทุกท่านสามารถติดตามรายการ TISCO Fund Day ได้ใหม่นะคะในวันอังคารหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ